สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้ผมจะให้พ่อแม่ของแฮทมาดูโฆษณาไทยที่ค่อนข้างเศร้าเหมือนกันนะแฮทก็อธิบายไม่ถูกว่านี่คือโฆษณาเศร้าหรือว่ามันสร้างแรงบันดาลใจหรือว่ามันดีหรือก็มันก็มันหลายอย่างเหมือนกันนะซึ่งพ่อแม่ของแฮทยังไม่เคยดูโฆษณาไทยมาก่อนนะนี่มันจะเป็นครั้งแรกของพวกเขาจริงๆแล้วแฮทก็อยากจะบอกให้ทั้งสองคนนั่งตรงนี้แล้วก็ให้เขามารีวิวครับรับชมดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับเจอกันนะครับไปกัน เข้าสู่หนึ่งล้าน subscribe จัดไป Ready? Here we go.
ไอ้หนู เพลงมึงจะบิ้วไปไหน มาเก็บค่าแผงไม่ได้มาลบ อีกก็เหมือนกัน ทำอะไรกับโทรศัพท์น่ะมึงร้องไห้มา
คลิปมันเศร้าครับเจ๊
เปิดประตู อ้าวเฮ้ยยังไงกันตายตายตายไม่ต้องแล้วเรื่องความสะอาดบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วพวกเธอนะเตรียมไว้เลยนะค่าเช่าแผงอ่ะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการฉันเตือนแล้วนะแล้วนี่อะไรเศษดินอะไรเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าทำให้มันสะอาดกว่านี้ไม่รู้เรื่องเลยแม่งายไม่ต้อยไหนค่าเช่าแผงฉัน ไม่ต้องมาทำตาน่าสงสารเลยเร็วๆไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้ ไอ้อ้อนค่าเช่าแผงอยู่ไหน ค้างมากี่วันแล้วเนี่ยฮะบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ค้างจะให้หรือไม่ให้อยากตายใช่ไหม ขอบใจ แล้วค่าเช่าล่ะ ก็แค่เนี้ย ฉันบอกแล้วใช่ไหมอยากขายต่อไปที่เนี่ยอยากขายต่อไปเลย
ไม่มีอะไรเจ๊เจ๊อย่าเลยเจ๊ เฮ้ยเจ๊เจ๊อย่าไปเนี่ย ทำอะไรเจ๊เฮ้ย
เห็นแล้วขึ้นรัว
ไม่ด่าได้ไงวะ
ยกให้หมดเนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ยแล้วกลับมาเอาที่เหลือเนี่ยสามสี่ถาดเนี่ย เอาไปทางนี้ตามไม่มาไปทางนี้ทางนี้เดินมา
ขยะสังคมกดขี่คนจน
เจ๊โรคจิต
คนถูกประณาม
ป่าเถื่อนที่สุด
เหยียดมัน
ขอสาบแช่ง
ใครเกลียดมัน
เกลียด เกลียดมันเกลียดมันเกลียด
เกลียด เกลียดมันเกลียด
เฮ้ย เจ๊ดังแล้วว่ะ สามวันล้านวิว
ทำอะไรกันสองคน วันวันไม่เคยทำงานที่มันมีประโยชน์เลยนะและเลิกเล่นได้ทีได้ไหมโทรศัพท์เนี่ยเอามานี่ดิ ไม่รู้วุ่นวายอะไรกับมันนักหนาไอ้ไอ้โทรศัพท์พวก
เอาไงดีเจ๊
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เก็บค่าเช่าเท่าเดิม เอาจ่ายเกินมานี่ อยากจะขายต่อไหมอยากจะอยู่ต่อไหมตลาดเนี้ย ฉันบอกกี่ครั้งเรื่องกงตาชั่งเนี่ย
รักษาความเป็นธรรมเหมือนเดิม
ขอโทษลูกค้าเลย มาทางนี้เอาไปทางนี้เลยเร็วๆเดินมา เออดูสิรวดๆเข้า
ดูแลพวกเขาเหมือนเดิม
ต้องสามฐานนายกให้หมดเลย
ขอบคุณมากเลยเจ๊ ช่วยเหลือพวกเขาเหมือนเดิม
เจ๊เหมาเองไม่เป็นไรช่วยๆกันว่าไงเราขายไม่ดีเลยเหรอ ไปขายตลาดฉันไหมยังมีแผงว่างอยู่นะไปไหมล่ะ
ช่วยให้เขามีที่ทำกินเหมือนเดิม ทำทุกอย่าง เหมือนเดิม
ค่าเช่าออส นึกว่าฉันลืมหรือไง ไอ้นั่นอะไรน่ะถังอะไรน่ะฉันบอกกี่หนแล้วถังขยะอย่ามาไว้หน้าร้าน ไม่นี่ก็เหมือนกัน
So you guys watched the commercial. What'd you think about it?
It makes you think.
Were you guys surprised, like, at what they were selling? Who they were promoting?
Mm-hmm.
Like, were you like shocked? Like, oh.
Yeah.
Actually, I think it's it's a smart move for seven eleven to have that kind of commercial because it's it's trying to show it's important to have an impact on society. It's important to try and, and see the full picture. It's important to try and understand what's going on. Don't just take a look and make a judgment.
Mm-hmm.
Anytime that any huge corporation like seven eleven can do something like that, it shows that they're concerned about the community, or at least that's what they're trying to portray.
Uh-huh.
And so that can earn customer respect
Mm-hmm.
at a different level than just going in and getting the service at the store. If they think that the corporation is actually concerned about society and about issues in society, they're viewed much more favorably.
Yeah.
And customers are going to be much more loyal,
Mm-hmm.
not just for the products, but because of what the company stands for.
I think we should go to seven eleven right now and get a Slurpee.
Let's go. So yeah, that's one Thai commercial, and like they've got a lot of commercials like that, like either with true stories that are like motivational or like sad.
Mm-hmm.
Well, it's kind of nice to that there's a message to it and not just a product.
Yeah. Mm-hmm.
Thank you.
งั้นทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมีแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นนะอ่าพ่อแม่ของแฮทรีวิวโฆษณาไทยก็บอกมาในคอมเมนต์ด้วยนะ ที่ผ่านมาแฮทก็เคยให้พี่สาวรีวิวนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นแบบพ่อแม่ลองรีวิวรีวิวบ้างก็บอกมานะครับทุกคน โอเค You guys ready?
Mm-hmm. Bye.
Bye.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไปกัน